นี่ค่ะ
นี
เพียบ
่
มีผักบุ้ง จีนข้าวโพดอ่อนผักกาดหอมผักชีผักชีอะไรไปเรื่อยแล้วก็
โอ้ มาทานด้วยกันนะ
ผัก
กินได้แล้วนะบางชิ้นอ่ะ
อ่าสุกแล้วบางชิ้นก็สุกแล้ว
นี่
นี่
นี่ให้ดู
จบจบจบ
จิ้มแบบ ฉ่ำๆฉ่ำๆ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำหมูกระทะกินกันนะคะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้เราก็จะหมักหมูสามชั้นสไลด์กันก่อนค่ะน้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บลงไปเดี๋ยวเราก็จะมาบี้เอา ตาลซอสฝาเขียว น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วดำเล็กน้อยค่ะสร้างสีสันให้สวยงาม ค่ะ นี่ สีสันสวยเลยนะคะน่ากินเดี๋ยวเราไปปิ้ง ย่างหมูกระทะกินกันนะคะทุกคน แล้วก็เราก็มีนี่ด้วยนะคะหมึกค่ะหมึกกรอบ เดี๋ยวเราไปทำกินกันค่ะ นี่หมึกกรอบค่ะเราก็มาหั่นหมึกกรอบกันค่ะโอ้ว่า อย่างเงี้ยแต่เย็นตาโฟก็อร่อย หั่นชิ้นโตๆ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเบคอนลมควันค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห สวยงามน่ากินมาก สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะผมพบป้านิดกับลูกชายทางช่องม๊า
สวัสดีครับ
พา Eats นะคะวันนี้ป้านิดกับลูกชายจะพากินหมูกระทะ
หมูกระทะวันนี้มีหมูอะไรบ้าง
อันนี้ อันนี้อะไรนะ
อันนี้เป็นสามชั้นสไลด์หมัก
อ่าอ่ามา
อ่าอันนี้เราหมักเองนะ
ค่ะ
ส่วนอันนี้เป็น เบคอนลมควัน
มีคนลมควัน
นี่เบคอนลมควัน แล้วก็ นี่ เขาเรียกหมึกอะไรนะ
หมึกกรอบ
หมึกกรอบ
อืม
อ่า
โอ้วันนี้กินนอกบ้านกินข้างนอกแมงวันมาน้ำจิ้มก็อันนี้อะไรนะ
อ่าน้ำจิ้มของสุกี้
สุกี้นี่สุกี้ปันปันนี้สุกี้โอ
สุกี้ สุกี้มีซีฟู้ด
อันนี้ ซีฟู้ด
นี่ซีฟู้ด
อันนั้นจิ้มแจ่ว
แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วซีฟู้ดกับแจ่วที่ทำเองส่วนอ่าอันนี้ไปสุสุกี้เนี่ยไม่ได้ทำเองเนาะไว้คราวหน้าจะทำ
สุกี้ อ่าอันนี้ซื้ออันนี้ซื้อ
ทำให้ดูอร่อย
โอ้สูตรลูกชายอร่อยมากนะ
ก็มาทานด้วยกันเลย
เปิดหม้อกันเดี๋ยวเอาน้ำซุปอันนี้น้ำซุป
อันนี้เปิดละ อ่าน้ำซุปอันนี้น้ำซุปทำเองเหมือนกัน
โอ้หม้อหม้อนี้ก็ร้อนเพราะว่าปลานิดต้มมาจากข้างข้างในครัว
ไม่ต้องรีบ
แล้วก็ถ้าไปย่างข้างในบ้านมันก็จะควันเยอะก็เลยออกมาข้างนอก
ค่อยๆใช่
นี่กระดูกหมู
นะ
ซื้อกระดูกหมูมาใส่
เปิดไฟแล้ว
เอาก้อนเดียวก็พอ ไม่ดีนะ
โอ้ร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วนะ
ร้อนร้อน
มา
น้ำซุป น้ำซุปแสนอร่อยมีเห็ดหอมด้วยใส่เห็ดหอม
อืม
เพิ่มความหอม
พอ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 
หน่อย อืม
อืม นี่
เห็ดหอมลงไปอีกอันนึง
อ่าฮะ
อืม
นี่ ก็มาย่างกันเลย อืม
กินนอกบ้านข้างในแล้วพอย่างแล้วมัน มันจะกระเด็น
นี
ผักนี่ผัก่ก็มีนี่ค่ะ
นี
เพียบ
่
มีผักบุ้ง จีนข้าวโพดอ่อนผักกาดหอมผักชีผักชีอะไรไปเรื่อยแล้วก็
นี่ มาทานด้วยกันเลยคุณผู้ชม
ผักคะน้า มากินด้วยกัน
นี่ ว้าย
ว้าว
<laughs> อันนี้อันนี้อันนี้ต้องจี่หรือว่าต้ม
ไป
นี่ได้ใช่ปะ
อ่าได้ต้มก็ได้นี่ก็ได้โอเค
นี่
เอาฝามาปิดซุปก่อนเอาฝาปิด
เยอะ นี่ก่อนเออ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่สายนี้
ฝาเล็กฝาเล็กฝาใหญ่ปิดตัวนี้กันกระเด็น
นี่ มากินด้วยกันคุณผู้ชมนี่
นี่นี่อันนี้นี่
เออเออ มามา
อันนี้ก็คือ
นี่ ติดกัน มาทานด้วยกันคุณผู้ชมโอ้โหอันนี้ก็
มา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 
มามามา
มามามาไปกินสองคนไม่หมดมาช่วยกันเร็วมาช่วยกัน
มันติดกัน ว้าว ค่อยๆเบาเลยไฟมันจะแรงนิดนึง
ช่วยกันกินมาช่วยกันกิน
ว้าวแม่นี่ตะเกียบ
ครับ
ไม่น่าที่ชนะ
อันเล็กหรืออันใหญ่
นี่ไม่เอาไป
ไปยา
นี่
ไปยาไปแรงไปบอก
เอาเอาไปต่อนิดนึง โอ้
อันนี้อันนี้ต้มก็อร่อยนะ
โอ้อันนี้เป็นเบคอนลมควันนะคุณผู้ชมนี่
ใช่ ต้มก็อร่อย
เบคอนลมควัน
มีความหอม
อร่อย ไปแล้ว
กันกันกระเด็นเอาไฟเอาฝาไปไหนก็ฝามาปิด
มันไม่ทันเลยดิ
เออกันกระเด็นต้องกันกระเด็น
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะนั่นก่อน
อืม มันจะไหม้
ไม่ต้องหรอกแม่เดี๋ยวมันจะไหม้มันต้องพลิก อันนี้มันจะสุกไวนะพวกกระทะพวกนี้
เราต้องกลับบ่อยๆใช่ไหม
ใช่ นี่ดูคุณผู้ชม
ตีกระปิ้งกระปิ้ง
คือแบบดีมาก
ดีนะ ข้างนอกมันร้อนมาก
เบคอนซื้อสำเร็จรูปแบบลมควันมาด้วยนะคือ ดมก่อนด้วยนะหอมอ่ะมันหอมแบบ ว่า
อืม
หอมแบบกลิ่นควันอ่ะ เบาไฟอีกหน่อยก็ได้เลย
มาไปไปไป ไม่ต้องแรง
ไม่ต้องแรงค่อยๆค่อยๆนึ่งไป
ยา
มันเป็นมันนะคุณผู้ชมมันก็จะดีดหน่อยแต่เวลากินคือแบบต้องทนนิดนึงแต่มันอร่อยไง
วันนี้เรากลัวมากเลยการกระเด็น <laughs> ทำครัวอะไรกระเด็นจนพองไปหมด อ๋อเอาผักใส่ต้ม อ๋ออ๋อก็พวกใส่ต้ม
อืม อ่ะ
ก็พวกผักขึ้น
ป๊าบ
จะได้ยิ่งหวานขึ้นแต่ข้าวโพดอ่อนก็ยิ่งหวานอืม มูตี แล้วก็คือใบต้องโอ๋มัน
ไม่เป็นไร ผักกาดมีผักกาดอะไรนะ
หอม
ผักกาด
โอ้โหไฟแรงไปไหม
ไม่ไฟเบาไปมาแล้ว
อันนี้รับประกันความสะอาดตอนนี้ล้างมาเอง กินเองด้วยต้องพิถีพิถันหน่อย
อืม
อ้าวอีก ไฟแรงไป
อุ้ย ไม่ไฟไม่แรงนะ แต่มันมีมันแค่นั้นเอง กินได้แล้วนะความจริงอ่ะ
อ่าสุกแล้ววันนี้ก็สุกแล้ว
นี่ไง
เอ
มาวันนี้มาสองคนคนอื่นไม่ว่าเสร็จเรา
<laughs> ลูกสาวลูกสาวไปธุระ
กิน กินเหมือนแบบ ประมาณสิบคนได้
<laughs>
ใหญ่มากเยอะมาก จะกินแล้วนะ
ปลาหมึกอันนี้ก็ใส่ต้มมาด้วยหนูนะอร่อย กินข้างนอกไม่วันกวนวันนี้
เออ
ปกติกินแต่ในบ้าน
ไม่ค่อยมีหรอกเนาะบ้านเราไม่ค่อยมี
บางวันก็น้อย บอกไปแล้วใช่ไหม อุ้ย หนูเอาผักชีกินกับจิ้มอย่างเดียวใช่ไหม
กินแล้ว ใช่
เอามาทำมา จาน
นี่ให้ดู
เจอเจอเจอ
จิ้มแบบอื้อหือ ช่ำๆช่ำๆ
เด็ดมาก
อื้อหือ
ไง
อร่อยมาก
จิ้มแจ่วจิ้มแจ่ว
อ้าวแม่อันนี้จะให้หนูใส่น้ำซุปป่ะ
ป่าป่าแล้วแต่หนูจะตักกินน้ำซุปก็ได้อะไรก็ได้
อืม มันไฟมันเบาจริงๆแล้วอ่ะ
กำลัง กำลังแกะไอ้นี่ให้หนูอ่ะไม่รู้นะผมชอบอันนี้ เบาไปก็เงียบเนาะ
อืม
แรงไปก็ สู้บ้า กระเด็น
ต้องแรงหน่อยไม่งั้นมันจะช้าไป
อันนี้นี่
กินได้แล้วเนี่ยแม่กินได้แล้วเนี่ยกินไปแล้ว
พอร้อนพอร้อนจะเดือดเลยนะปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลย
อืม อืมอืม อืม อืม
อันนี้อะไร นะคุกกี้
สุกี้
แม่ก็จะลืม
ยื่นยื่นให้ดูหน่อย
แม่ก็จะลืมชื่อทุกที
อืม อืมปลาหมึกอันนี้หมึกกรอบ อ่า
อืม อืม อร่อย กินคะน้า
ดีเลิศ
ใช่เหรอ
ไม่ไหวแล้วหิว นี่เบคอนคือน่ากินมากนะ เป็นเบคอนลมควัน มันเหมือนมันลมควันมาก่อนแล้วอ่ะ
แซ่บมาก
คร่าวๆแล้ว
อืม
มันอาจจะแบบไม่ได้แบบสีเหลืองนะเพราะว่ามันเป็นเบคอนลมควันแต่ดูแล้วมันน่ากินอ่ะ
ให้ปลาแก่แล้วไม่หิว
กินแล้วกันคุณผู้ชมคือวันนี้แบบ อืม ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
มันแตก
อืม
กินหน้าบ้านก็จะมีเสียงมอเตอร์ไซค์ผ่านไปมาหน่อยนะคะ ธรรมดา ไหนเจียวหน่อยสิ
อืม
ก็เจียวหน่อยสิ
มีหมึก นี่จิ้มอย่างนี้เลย
เจียวอร่อยอ่ะ ร้อน เจียวนี้ได้ปะ
ได้
อ่าแซ่บ แซ่บสุดๆไม่ให้หมูไปกินนู่นเลย
ไม่ต้องแรงมากนะไฟ
อืม
ค่อยๆไป
ใช่ไม่ค่อยกิน แม่กลัวมากเลย
มันมีมัน
อืม
ธรรมดาถ้าย่างหมูพวกนี้นานมันก็จะแบบ
ไม่กินไปทั้งร้อน
อืมอืม ปลาหมึก
แซ่บมาก
อืม
วันนี้สองคนเราไม่มีใครแย่งเรากินเลย
ใช่
ไม่มีใครช่วยเลย โอ๊ยแม่เราระแวงจริงเลย โอ้โห ว่าแล้ว เต็มเต็ม เอาหมวกกันน็อกใส่กิน
นั่งคิดอยู่เหมือนกันนะ
ใส่ใส่หมวกกันน็อกกิน ไปหานิดอีกนิด
อืม อืม อืม
อืมน่ากินมาก
คือแจ่วอร่อยมาก
อืม เดี๋ยวอร่อยจัง อร่อยทุกอย่างแหละพอมีหลายอย่างก็เป็นอย่างเงี้ยเลือก
อืม
มีหลายอย่างเราเลือก
ลมควันหอม
ย่างไม่ให้แม่กินเป็นอย่างก่อนเราไปต้มก็ได้ต้มก็ได้แม่ต้มได้ต้มเลย
จะนัวๆนี่แหละหมูกระทะ อันนี้มันจะเดือดช้าหน่อยนะเพราะว่ามันลองไม่ได้
นี่ มันมันสุกมันสุกแล้ว
ผักยังไม่สุกเลย
เอาคนๆเข้าไป
เพราะว่ามันไม่ใช่แบบถ้าหม้อหรืออะไรมันจะสุก
อืมอืมอืม อืม จริงๆเราไม่ต้องเอามันก็ได้เราเอาหมูใส่นู่นเลยหม้อออกไม่ต้องกินเราซุปกินแต่อันนี้พอ
กินซุปก็อร่อยแบบ
ซุปมีกะทินะครับนี่มีกะทิค่ะซุป
ผักมันยังไม่สุก
มีกะทิเลยนะคะ
สุกยากหน่อยนะ
ช้อนจะมีนะครับ โอ้โหแซ่บมากน้องสุกแล้วน้องควันโผอยู่
ได้อยู่
โอ้มันแไม่อ้วนตอนนี้อ้วนทางไหนอ้วนอยู่แล้วอ้วนไปใหญ่ <laughs> วันนี้เจอทั้งอ้วนทั้งเตี้ยอยู่แล้วอ้วนไปใหญ่
เลิศ
แจ่วอย่างแซ่บอ่ะ
เลิศ
ไม่ผิดหวัง
อืม ใช่แล้ว
ช่วยช่วย เนี่ยเมื่อกี้กระเด็นใส่หน้ามันแล้วค่ะแม่แตะเลย
ล่ะ
<laughs> เป็นหน้าเลยค่ะมาเป็นฝอยเลย นี่ ไม่ร้อนละ
อืม
ไอ้ตาเงินกระเด็น
อืม
ไหนลองซีฟู้ดหน่อย
ซีฟู้ดก็อร่อยมาก
มีซีฟู้ด
อืม
ซีฟู้ดแซ่บมากเลย
อืม
อืมแซ่บอ่ะ
อืม
ซีฟู้ดน้อยอย่างมันอ่ะ ซีฟู้ดแซ่บมาก
อืมไม่ได้นะอืม
มันเยอะเนาะอันนี้ก็เนาะ
อืมเยอะ
ทำทำ ทำทำไปเลย อืม
อืมเลย เลยได้ละ
ถึงแล้ว วันนี้ สองคนแม่ลูก
ที่เพลิน
มีความสุขจริงๆมีกินหมูกระทะ
อุ้ยว่าจะกินข้างนอกนาแต่ไม่ได้กินอุ้ยร้อน
โอ้ยร้อน
อื้อหือ
นี่ ป้องกันหน้าตัวเองไว้ก่อน
อื้อหือ
ไม่ให้
รส
เลิศ ไม่ผิดหวัง อะไรครับ
มีถ้วยไหม หมดแล้วใช่ไหม
มีแต่จานจานไหม จาน จานกินหมูกระทะเอาถ้วยมาใส่ซุปค่ะ
เดี๋ยว พูดหรอ อืม
ฝาเละ เจ๋วมาก เจ๋ว โอ้ยเจ๋ว ระแวง โดนแล้วระแวงเลย โอ้ย
อุ้ย
ฮะ ฮะ
ตก จะหยิบทอดถ้วยตก
อย่างแซ่บอ่ะ กินเพลินอ่ะ
อืมเราลืมเอานี้ออกเลย ไม่ไปละ ไม่ได้ดูอะ นี่ ว้าว
ไอ้นั่นมันหนานะลูกนะ
อืม
หม้อมันหนา
ไอ้ตรงหม้อไม่ได้หนามันต้องวางก้นอีกทีไงมันก็เลยแบบไม่ได้สุกง่าย
กระทะใบนี้ซื้อมาเป็น เป็นสิบปีแล้วนะ
ๆอืม
สู้ตาย
มือไปโดน ว้าวมีที่ปลาหมึก ปลาหมึกด้วย ผัก ว้าว
อืม
เห็ดหอมด้วยไปหาเห็ดหอมก่อน
อืม
นี่ ว้าว
คือของใส่เพื่อความหอมหน่อย
อุ้ยกระเด็นยังจะกระเด็นใส่มือ เอาก่อนนะ โอ้โอ้ร้อนร้อน
โอ้ยเต็มหน้าแม่เลย เต็มหน้าแม่เลย
เออ
โดนจมูกแม่อะ มันจะเรียนโดนจมูก
บอกไปก่อน อ๋อน้ำมันมันไม่ลงไว้นี่ไง
เริ่มลงเนี่ย ที่ทิ้งได้ไงเต็มแล้วเนี่ยน้ำมันเยอะเลย
ร้อน
มันมีที่ทิ้งน้ำมันมันเอง
อืม
คิดดูถ้ากินในบ้านเป็นไงเลย
อื้อหือ มีแค่นี้ทิ้งทิ้งทิ้ง ปุ๊บติด อืม นี่คือน้ำซุปโอ้โหถ้วยร้อนด้วยนี่
เป็นหอมแล้ว น้ำซุปอร่อย
อื้อหือ ร้อนโดนอีกแล้ว
อืม อืม เหนียวแซ่บอ่ะ
ใส่นี้เข้าไปมันจะอร่อย
หมูกระทะป๊ะปุ๊หมูกระทุปุ๊ป๊ะ
ตอนนี้กินก็จะไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่นะหิว ปลาหมึกปลาหมึก ปลาหมึก อื้อหือ หนูรีบไฟอ่ะมันจะไม่ไฟแดงมันก็จะไม่
อืม ดีแล้วเบาก่อน ที่สุกแล้วก็เหลืองคาเตาเนี่ย มันโดนจมูกแม่
กินด้วยก่อน กินด้วยกันวันนี้
เป็นไงน้ำซุป อืม สะใจ อร่อยมาก เลิกแกงไตแล้วอ่ะ อืม อร่อย
อร่อยมากวันนี้คือ คือมีความสุขมากได้กินหมูกระทะ แบบหลายน้ำจิ้มด้วยน้ำจิ้มที่เราอยากทาน
ร้อนแม่น้ำตาคลอ <laughs> มันร้อนนะ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บช้ำ
ไม่เป็นไรหนูไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แต่เมื่อกี้มันกระเด็นเข้ามาที่หน้าตกใจอยู่
แซ่บตัว มันโดนตรงนี้ยังไม่หายเจ็บเลยแต่ กลางวันไม่กล้าอยู่แล้วกลัวโดนกระเด็น
ตายเลยโดนตายเลย
กลัวโดนยิง กลัวโดนยิง
อ่า
อืมอืมอืมอันนี้แจ่วมันอร่อยเนาะ
เกี่ยวอร่อยมาก
อืม มันเข้ากันดีเนาะ
ใช่ อันนี้อันนี้อันนี้มันแข็งอยู่เมื่อยเวลาบีบ
ใช่ใช่ใช่มัน
มันง้างดีอ่ะ
อืม
มันดีนะจริงๆมันดีแต่มันเมื่อย อืม
โอ้โหก็แข็งร้อนอย่างแซ่บอ่ะ
ลงคอเหมือนกัน
อืม มีข้าวโพดอ่อนในนั้นด้วยลูก ใส่ข้าวโพดอ่อนแล้วน้ำมันซุปก็ยิ่งหวานอร่อย โอ้ตอนนี้ร้อนเลย <laughs> มันกระเด็นใส่ โอ้
เผ็ดหอม อือหือ
เห็นไหมเห็นไหมตอนนี้ ทำใจแล้วใช่ไหม อันนี้ไม่ทำใจ เดี๋ยวสักครู่มันกระเด็นใส่
อืม ไปเดี๋ยวหนูคิดเองมาก เอาวันนี้ดีกว่าอันนั้นเมื่อย มันแข็งไปหน่อย
บอกแล้วให้เอาซื้อเล็กๆอย่างนี้
ไม่มันดีนะมันมันมันดีเลยแหละแต่มันง้างแข็งดี
ใช่ป่ะ ย่างของชิ้นใหญ่
อุ้ย
แค่แสบจมูกเลยมันกระเด็น หวาดเลยหวาด ขอบคุณครับ โอ้สองแม่ลูกมีความสุข
ว้าว บอก
โอ้ย
มาสิมาสิวัดที่ไหน
กินแต่ยอดคะน้าอ่อนมันมาก
อืม อ่า อืม อืม อืม
แต่ว่าอร่อยมาก เข้ากับ สามชั้นย่างเบคอนย่าง
อร่อยมาก
ไม่ผิดหวัง
อันนี้เปิดไว้ดีกว่าว้าวดูคุณผู้ชม
อืม
นี่ วันนี้คือฟินมากเลยนะบอกเลย
ฟินมากมีความสุขมากสองแม่ลูกนั่งกิน
อืม
โอ้ย ดีใจ น้ำจิ้มก็สามแบบสามแซ่บเลย
สามสไตล์เลยนะ
เออสามแซ่บเลย วันนี้ป้านิดกับลูกชายก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะเพื่อนๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะเผื่อมีคลิปใหม่ๆมาเราจะได้เห็นกันค่ะวันนี้ขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อืม